สวัสดีค่ะ วันนี้มาม่าบลูพามาเที่ยวที่กรุงบอนนะคะ บอนมาจากคำว่าบอนนาในภาษาลาตินค่ะ กล่าวย้อนหลังกลับไปในอดีตหลายร้อยปี ตระกูลบอนนาเป็นตระกูลที่สืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์โรมันเมื่อครั้งอดีตนะคะ และณปัจจุบันยังมีคนใช้นามสกุลบอนนาอยู่ในฝรั่งเศสและนอร์เวย์ค่ะ
Und ich meine,
คราวนี้เรากลับมากล่าวถึงตระกูลบอนนาที่มีอิทธิพลในประเทศเยอรมนีเมื่อครั้งในอดีตหลายร้อยปี กล่าวกันว่าหญิงในตระกูลบอนนามีอิทธิพลในการปกครองเมื่อครั้งอดีตนะคะ โดยที่อาบิชอปหรือหัวหน้าบาทหลวงที่เมืองโคโรนให้ความนับถือและได้ตั้งชื่อกรุงบอนนี้ตามตระกูลของบอนนาค่ะ จึงเป็นที่รู้กันว่ากรุงบอนมีชื่อในภาษาลาตินหรือภาษาโรมันโบราณว่าบอนนานั่นเองค่ะณ ปัจจุบันนะคะ ประชากรในกรุงบอนมีอยู่ สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า คนค่ะ กรุงบอนนี้จึงเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ เมืองใหญ่ที่สุดในประเทศเยอรมนีค่ะ ถ้าหากจะพูดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของกรุงบอนนี้ ต้องย้อนกลับไปมากกว่า สองพัน ปีเลยค่ะ หรือกล่าวได้ว่าก่อนที่ศาสนาคริสต์จะเกิดด้วยซ้ำนะคะ ในครั้งนั้นจักรวรรดิโรมันปกครองเยอรมนีและยุโรปเป็นส่วนใหญ่ค่ะ คราวนี้เราจะมาพูดถึงหลังจากที่เสร็จสิ้นสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ประเทศเยอรมนีนั้นแพ้สงคราม จึงได้ถูกแบ่งประเทศออกเป็นสี่ส่วนการปกครองค่ะ ส่วนที่หนึ่งคือฝั่งเบอร์ลิน อยู่ภายใต้การปกครองของรัสเซียค่ะ จึงเรียกว่าเยอรมันตะวันออก มีการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ค่ะ และเยอรมันส่วนที่สอง ส่วนที่สาม ส่วนที่สี่ เรียกว่าเยอรมันตะวันตก อยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ ฝรั่งเศส และสหรัฐอเมริกาค่ะ เป็นแบบประชาธิปไตยค่ะ ดังนั้นในกลุ่มการปกครองเยอรมันตะวันตก จึงได้สถาปนากรุงบอนน์ให้เป็นเมืองหลวงของเยอรมันตะวันตก ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ และต่อมาเยอรมนีได้รวมประเทศเป็นหนึ่งเดียวนะคะ จากนั้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด องค์กรรัฐบาลแห่งชาติได้ทยอยย้ายสำนักงานจากกรุงบอนน์ไปที่เบอร์ลินนะคะ แต่ทว่าหน่วยงานบางส่วนของรัฐบาลก็ยังคงอยู่ที่กรุงบอน เพราะถือว่าเป็นการให้เกียรติเมืองหลวงเก่าของเยอรมันตะวันตกค่ะ จึงไม่ย้ายสำนักงานทั้งหมดไปที่เบอร์ลินค่ะ และประมาณครึ่งหนึ่งของตำแหน่งงานในรัฐบาลไม่ได้ย้ายไปกรุงเบอร์ลินนะคะ เนื่องจากหน่วยงานรัฐบาลหลายแห่งยังคงอยู่ที่บอนค่ะ และหน่วยงานระดับเล็กของกระทรวงจำนวนมากได้ย้ายมาจากเบอร์ลินและส่วนอื่นๆของประเทศเยอรมนี เพื่อเป็นการแสดงความสำคัญและความเคารพในเมืองเก่าแห่งนี้ จึงได้ชื่อว่า นครสหพันธ์บอนค่ะ เอาละค่ะวันนี้มาม่าบลูต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ